กำหนดให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกที่ทำให้ผลบวก n พจน์แรกของอนุกรมเลขคณิตนี้มีค่าเท่ากับ 217 แล้ว 2 ยกกำลัง n บวก 2 กำลัง n บวก 1 บวกไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึง 2 กำลัง 2n ส่วน 2 กำลัง 8 มีค่าเท่ากับข้อใด จากอนุกรมที่โจทย์ให้มาเนี่ยเป็นอนุกรมเลขคณิต ดังนั้นเราจะใช้สูตรอนุกรมเลขคณิตในการหาค่าจำนวน n พจน์ โดยใช้สูตรว่า Sn เท่ากับ n ส่วน2คูณกับ 2n 1บวก n ลบ 1d เราแทน Sn ด้วย 217 แทน n 1ด้วย 7 และ d คือ 8 เราแก้สมการหา n ออกมา จะได้ว่า 217 เนี่ยเท่ากับ 3n บวกกับ 4n ยกกำลัง 2 ย้ายตัวแปรมาไว้ฝั่งเดียวกันให้หมดก็จะได้ 4n กำลัง 2 บวก 3n ลบ 217 หลังจากนั้นแยกตัวประกอบจะได้ 2 วงเล็บก็คือ 4n บวก 31 คูณกับ n ลบ 7 ดังนั้น n ก็จะเท่ากับ 7 และลบ 31 ส่วน 4 แต่ว่า n เนี่ยจำเป็นจะต้องเป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นลบ 31 ส่วน 4 เนี่ยก็ไม่ใช้ไม่ได้เลยดังนั้น n ก็จะเท่ากับ 7 นั่นคือจำนวนพจน์ของอนุกรมเลขคณิตเนี่ยก็จะเท่ากับ 7 เราแทน n ด้วย 7 ในอนุกรมเรขาคณิตที่โจทย์ต้องการ ก็จะได้ว่า 2 ยกกำลัง 7 คูณกับ 2 กำลัง 8 ลบ 1 หารด้วย 2 ลบ 1 ส่วน 2 กำลัง 8 ตัดทอนกันก็จะได้ 2 ยกกำลัง 8 ลบ 1 ส่วน 2 ก็จะเท่ากับ 127.5 ดังนั้นผลบวกอันนี้จะมีค่าเท่ากับ 127.5 ตอบข้อ 3 นะครับ